สวัสดีครับโรงพักระวังภัยวันนี้มาพบกับการสรุปเรื่องราวครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ามีเรื่องอะไรสำคัญบ้างครับคุณเอกครับ
ครับวันนี้ก็หลากหลายประเด็นครับคุณปรีชาเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถือว่าข่าวสารค่อนข้างเยอะแต่ก่อนที่จะไปโยนในเรื่องของรายงานพิเศษนะครับ
ครับ ครับ
เราไปเรื่องดีๆสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ครับทางเนชั่นนะครับมีการขอเชิญน้องๆนะครับนักเรียนและผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมนะครับแคมปัสทัวร์นะครับครั้งที่1ตอนเปิดรั้วมืออาชีพนะครับกับมหาวิทยาลัยเนชั่นนะครับเปิดรั้วนะครับกับมืออาชีพพบกับคุณสุทธิชัยหยุ่นนะครับแล้วก็คุณกมลนพพลกับนักแสดงหนุ่มนะครับอีกบทบาทหนึ่งของการเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับร้านทำผมนะครับแล้วก็มีการเปิดรั้วนะครับมุมมองนะครับกับการแนะนำหลักสูตรปริญญาตรีโดยทีมคณาจารย์และรุ่นพี่นะครับผ่านกิจกรรมพี่แนะน้องนะครับ แล้วก็เปิดรั้วนะครับเปิดประสบการณ์ตรงเยี่ยมชมสตูดิโอจริงนะครับดูการทำงานจริงครับต่อด้วยกิจกรรมเวิร์กช็อปในวันเสาร์ที่ 17 พฤศจิกายน 2555 นะครับเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นที่อาคารมหาวิทยาลัยเนชั่นศูนย์บางนาเนี่ยนะครับสำรองที่นั่งได้ครับ ที่หมายเลขนะครับ 02338 3000 กด 8 นะครับแล้วก็ 02 338 3777 หรือ www.nation.ac.th นะครับทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ครับ ครับไปดูเรื่องแรกเลยครับที่ทางทีมข่าวของเราได้ติดตามมาคือเรื่องของการล่าโจรครับที่เรียกว่าสะกด รอยตามเหยื่อเนี่ยและหลังจากนั้นก็ชิงทรัพย์กันไป
ครับ
ภาพวงจรปิดชัดเจนอย่างไรนะครับลองไปติดตามได้กับคุณแมรี่แบดลี่กันดูครับ
ค่ะกลุ่มผู้เสียหายนะคะได้มากดเงินที่บริเวณตู้ ATM แห่งนี้ค่ะแต่คนร้ายได้ดักซุ่มรอผู้เสียหายอยู่บริเวณด้านนี้นะคะหลังจากนั้นทำทีเหมือนกับว่าจะมากดเงินค่ะแต่ไม่ใช่ค่ะก็ได้ขับรถตามกลุ่มผู้เสียหายไปกิโลเมตรกว่าๆหลังจากนั้นประกบด้านซ้ายของผู้เสียหายและกระชากกระเป๋าตังค์ของผู้เสียหายหลบหนีลอยนวลค่ะ จากภาพวงจรปิดสามารถจับภาพคนร้ายที่ขับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อเวฟสีดำเทาตามกลุ่มผู้เสียหายและลงมือชิงทรัพย์ได้เงินไปกว่า 10,000 บาท ผู้เสียหายบอกว่าขณะกดเงินได้เจอคนร้ายยืนอยู่ด้านหลังของตนทำทีมากดเงินแต่ก็ไม่คิดว่าตนจะถูกชิงทรัพย์เพราะมากัน3คน
ก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็แวะจะกลับบ้านก็เลยกดตังค์จะไปทำธุระ
ตอนนั้นไปกันกี่คนคะ
ไปกัน3 คนครับ
สามคนนี้เลย
3 คนคือว่าแฟนลงไปกดแล้วผมกับลูกก็จอดรถรออยู่
ค่ะ
ก็เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งอะนะเขาก็เดินอยู่แต่ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนร้าย
ค่ะ
ผมก็ขี่รถกลับบ้านกันมา3 คนก็ขี่คุยกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย เขาก็มาประกบทางซ้าย ผมก็แปลกใจว่าเฮ้ยทำไมรถถึงมาแซงซ้ายที่แคบๆพอหันมาทีแฟนบอกอ้าว
ค่ะ
มันเอากระเป๋าไปแล้ว
จากมือเราไปเลยเรากำกระเป๋าตังค์อยู่แล้วเขาก็กระชากไปเลยแล้วเขาก็ขับแซงไปเลยทีนี้แฟนน่ะก็ขับมอเตอร์ไซค์ไล่ตามไป
ค่ะ ค่ะ
ก็ไล่กันไล่ตามกัน
ไล่ตามกันไปแต่เขาก็หัน
อ๋อ
ไล่ตามเขาก็หันมามองว่าเราจะตามเขาทันไหมอะไรอย่าง
หน้ามามอง
อันนี้คือตามกลุ่มคนร้ายไปด้วย
เงี้ย ตามด้วยตามไปพอตามไปจังหวะตามไปไม่ทันไงแล้วรถเราก็เสียหลักรถเราล้ม
อืมค่ะ ค่ะ
เขาก็แบบก็หนีไปเลย
ก็เลยขอร้องคนแถวนั้นนะบอกว่าถูกกระชากกระเป๋าตังค์เขาก็เลยให้แฟนซ้อนท้ายขับตามไป
ครับ
อ๋อนี่เราก็ตามกลุ่มคนร้ายไปอีกรอบนึง
ตาม ตามไปอีก
ไปรอบนึงแต่เราไม่รู้ว่าเขาไปทางไหนซอยมันเยอะค่ะ
ด้านผู้เสียหายได้บอกกับทีมข่าวว่าซอยที่ตนอาศัยอยู่นั้นในช่วงเวลากลางคืนจะเป็นซอยเปี่ยวมีความสว่างของไฟเป็นบางจุดและในซอยดังกล่าวมีเหตุวิ่งราวทรัพย์อยู่บ่อยครั้งแต่ก็ไม่คิดว่าตนและครอบครัวจะต้องเจอกับเหตุการณ์ดังกล่าว
ถนนเส้นนั้นจะถ้าว่าเวลานี้ไปแล้วจะ ไม่ค่อยมีรถวิ่ง แล้วไฟก็คือว่าจะสว่างเป็นบางจุด
ค่ะ
ครับจะเป็นอย่างนี้นะบางทีช่วงเช้ามืดอะไรพวกนี้พวกแม่ค้าอะไรก็มีโดนกระตุกทองมั่งโดนพวกกระเป๋าตังอะไรเงี้ยก็มีเยอะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะแจ้งความอะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
ค่ะ
ครับแต่มีเหตุนี้เกิดบ่อยบางทีช่วงเย็นก็มีช่วงเย็นก็โดน
ค่ะ
ครับ
ก็คือเหมือนกับว่าในซอยเนี้ยมันเกิดเหตุแบบนี้เป็นประจำแต่ทางคุณพี่เองก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์นี้กับเรา
ครับ ก็ไม่คิดว่า มันมืดแล้ว3 ทุ่มกว่าแล้วมันก็ไม่น่าจะมีนะพูดถึงอ่ะ แล้วเราก็ก็ขี่รถคุยกันมากลับบ้านเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
จังหวะเข้ามาประกบไปตอนนั้นแล้วก็ยังงงอยู่พูดถึงหรือว่ามันเอาไปได้ยังไงอะไร
ค่ะ
ครับ
ทีมข่าวได้สอบถามชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นพบว่ามีเหตุชิงทรัพย์อยู่บ่อยครั้งเนื่องจากซอยดังกล่าวเป็นซอยเปิดสามารถเดินทางไปได้หลายเส้นทางหากคนร้ายก่อเหตุก็สามารถที่จะหลบหนีได้โดยง่าย
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเกิดอยู่แถวแถบซอยประปาครับที่มันที่เปี่ยวอะครับ
ค่ะ
แถบประปาแถบซอย2แถบนั้นนะเพราะมันจะทะลุกันได้หมดไงซอย
อืมค่ะ
ครับแถบนั้นส่วนใหญ่จะเป็นพวกของผู้หญิงมั้งฮะกระเป๋า ก็กลางคืนครับแล้วก็จะมีพวกเช้ามืดนะครับช่วงที่พนักงานออฟฟิศจะไปทำงานช่วงเช้าๆเนี้ยครับ
กลางวัน ค่ะ
แล้วก็มันจะมีซอยที่มันเปี่ยวแล้วก็มันสามารถทะลุไปได้ทุกซอยเงี้ยครับไปได้เยอะไปศรีนครินทร์ไป อะไรได้เยอะครับ
อ๋อพูดง่ายๆก็เหมือนกับว่าซอย
สมมติว่าผู้
แห่งนี้เนี่ยสามารถที่จะทะลุได้
ใช่ใช่ใช่
ไม่ว่าจะทะลุที่ไหนได้บ้างคะ
ก็จะมี เส้นสุขุมวิทก็ได้ไปศรีนครินทร์อะไรก็ได้ครับแล้วก็ไปเทพารักษ์ก็มันไปได้หมดครับ
เหมือนกับว่าในซอยแห่งนี้เนี่ยง่ายกับการก่อเหตุแล้วง่ายกับการที่จะหลบหนี
ใช่ใช่
หลังจากทีมข่าวลงพื้นที่ได้ติดต่อกับร้อยตำรวจตรีสันทวัฒน์แก้วดวงศรีพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสมุทรปราการเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีดังกล่าวพบว่าด้านตำรวจปล่อยให้ทีมข่าวและผู้เสียหายค้นภาพวงจรปิดเองและยังปล่อยให้ทีมข่าวและผู้เสียหายรอกว่า2 ชั่วโมงในวันต่อมาทีมข่าวได้โทรติดต่อกับตำรวจเกี่ยวกับความคืบหน้าของคดีพบว่าตำรวจได้ไปดูกล้องวงจรปิดอีกแห่งเพิ่มเติมเพื่อตรวจสอบดูป้ายทะเบียนของคนร้ายเพื่อหาเบาะแสของคนร้ายต่อไปนิรุตสบายถ่ายภาพแมรี่แบดลี่รายงาน
คือเรื่องเล็กเรื่องน้อยครับคุณเอกครับทางประชาชนเนี่ยได้มาร้องเรียนกับทีมข่าวของเราหลังจากนั้นเราก็พยายามที่จะติดตามเรื่องนี้ครับปรากฏว่า
ครับ ครับ ครับ
เราก็ไปเจอภาพวงจรปิดนะฮะ
ครับ
แล้วก็ โทรศัพท์เรียกกับทางตำรวจเนี่ยให้ไปรับภาพวงจรปิด
ครับ
บอกมาดูในเธอนี่ภาพวงจรปิดของคนร้าย
ครับ
ปรากฏว่าตำรวจบอกว่า ติดคดีอยู่อื่นอยู่
อืม
ก็เลยบอกว่าอ้าวนักข่าวรอก่อน
ครับ
นักข่าวบอกว่าอ๋อรอนานขนาดไหนก็บอกว่าประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็แล้วกัน รอครับ
ครับ
หลังจากนั้นเหตุการณ์ผ่านไป2 ชั่วโมงโทรตามบอกว่า วันนี้ไม่ว่างละ2 ชั่วโมงนะ
ครับ
ท่านนักข่าวรอคือเนี่ยผมเลยนึกถึงเรื่องของว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าประชาชนธรรมดาเนี่ย
ครับ
ถ้าหากว่าไม่มาร้องเรียนกับรายการเรา
ครับ
แล้วอย่างนี้เขาจะได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่า
ครับ
ไปเชิญตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุเขาไม่มาหรอก
ครับ
เขาบอกติดคดีอื่นอยู่
อ้าว
นะจนกระทั่งผมก็เลยโทรไปหาทางท่านพลตำรวจตรีทัชชัยหงส์ทอง
ครับ ครับ
ก็เลยเกิดเรื่องขึ้นมา
อืม
ก็ทางตำรวจเจ้าของคดีก็เลยรีบวิ่งไปเอาภาพกล้องวงจรปิดบอกว่าจะพยายามจับคนร้ายแก๊งนี้ให้ได้
ครับไอ้ภาพกล้องวงจรปิด ก็มีเราก็หาเองใช่ไหมครับ
ทางผู้เสียหายกับทาง
ผู้เสีย หาให้เสร็จเรียบร้อยเลย
ผู้สื่อข่าว
ครับช่วยกัน
ไปช่วยกันแล้วก็บอกไปขอร้องกับ
ครับ
ร้านค้าที่อยู่ย่านนั้น
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าทางตำรวจก็เชิญตำรวจให้มาเอากล้องวงจรปิดตัวนี้
ตำรวจแทบจะไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำครับไม่ทำแล้วปล่อยให้ครั้งแรกบอกครึ่งชั่วโมงไปถึงแล้วคุณรอก่อนก็แล้วกัน
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็เหตุการณ์ผ่านไป2 ชั่วโมง
ครับ
ก็สรุปแล้วว่าตำรวจไม่มาบอกติดงานอื่นอยู่
อ้าวนะฮะ
จนกระทั่งไปบอกกับทางผู้การปากน้ำ
ครับ
ก็ผู้การปากน้ำก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวให้ทางเจ้าของคดีไปดูแลอย่างละเอียดกันละกัน
ครับ
ทางประชาชนท่านนี้ก็เลยได้รับความเป็นธรรม
ครับ
แล้วก็คุณเอกเห็นสังเกตไหมฮะว่าขาของคนที่เป็นเหยื่อเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วเขาพยายามจะขับรถเนี่ยตามคนร้าย
ทั้ง 3คนเลยนะ ครับ ครับ ครับ
จนกระทั่งรถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุก็เลยล้มลง
อ๋อครับ
นี่นะครับคือเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ทรัพย์สินถึงแม้ว่าจะไม่มาก
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันทางรายการของเราเนี่ยสนใจที่จะติดตามให้ครับคุณเอกครับ
ครับนะฮะก็ถ้าเกิดว่าประชาชนนะครับท่านใดครับที่มีเรื่องร้องเรียนลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับหรือทุกเรื่องครับก็สามารถโทรศัพท์มาได้นะครับที่รายการของเราเนี่ยครับ หมายเลข 02 338 3636 ถึง 7 นะครับ 2 เบอร์ด้วยกันนะครับ
ครับ ไปติดตามอีกเรื่องหนึ่งครับคุณเอกครับตรงนี้เป็นเรื่องของภัยอันตรายที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวนักเที่ยวราตรีดีกว่าสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงนะครับ
ครับ ครับ
สรุปให้ท่านผู้ชมได้รับทราบง่ายๆอย่างนี้ครับคือว่าผู้หญิงคนนี้
ครับ
ถูกมอมยาหรือเมาอะไรนี่ยังไม่เป็นที่ประจักษ์ชัดนะครับแต่ว่าไปเที่ยวกับเพื่อน3คน
ครับ ครับ
เพื่อน2คนขอกลับก่อนเขาก็เลยเหลือคนเดียว
ก็นั่งทานครับ
ทำให้คนร้ายคนนี้ครับมาตีสนิทหลังจากนั้นมารู้ตัวอีกทีก็คือว่า
ครับ
เสื้อผ้าไม่มีละ
อยู่ในโรงแรม
อยู่ในโรงแรม
ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพอผู้หญิงคนนี้ตื่นขึ้นมาปั๊บอุ้ยเสื้อผ้าไม่มี วิ่งเข้าห้องน้ำเลย
ครับ
คนร้ายก็พยายามจะวิ่งตามแต่ว่าเขาก็ล็อกประตูจากด้านใน
ครับ
หลังจากนั้นก็พยายามโทรหา 191แต่บอกพิกัดไม่ได้
ครับ เพราะว่าไม่รู้อยู่ไหน
ไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่อยู่ตรงไหนก็เลยพยายามที่จะ
ครับ
ต่อรองกับคนร้ายนะฮะ
ครับ
แล้วจนกระทั่งเอาตัวรอดออกมาได้แต่ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าถูกข่มขืนแล้ว
ครับ
แต่คนร้ายครับถูกตำรวจจับได้แล้วแต่ไม่บอกนะว่าข่มขืนเขาบอกว่าแค่เอามือ
ใช้ ครับ
ลวนลามเท่านั้นเองลองไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ครับ
ครับ
ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการจับโจรหื่นคือนายบรรเจิดโต๊ะสมันผู้ต้องหาที่พาเหยื่อสาวจากร้านเหล้าไปล่อลวงที่โรงแรมแห่งหนึ่งจากนั้นได้ทิ้งผู้เสียหายไว้ที่ถนนย่านศรีนครินทร์ก่อนหลบหนีไป ค่ะบริเวณด้านหลังของดิฉันนะคะคือสี่แยกเทพารักษ์ที่ผู้ต้องหานั้นได้พาหญิงสาวรายหนึ่งไปล่อลวงแล้วได้ขับรถมาทิ้งไว้บริเวณตรงนี้ค่ะ ผู้ต้องหารายนี้ไม่ได้รู้จักกับผู้เสียหายมาก่อนแต่เห็นผู้เสียหายหลับอยู่จึงทำทีเป็นพลเมืองดีอาสาขอไปส่งผู้เสียหายที่บ้านเมื่อเห็นผู้เสียหายอยู่ในสภาพหลับจึงเกิดอารมณ์ทางเพศจึงได้พาไปที่โรงแรมเพื่อกระทำชำเรา
ผมก็เลยปลุกเขาบอกว่า คุณกลับบ้านไหมเดี๋ยวผมไปส่ง หลังจากนั้นผมก็ คือพยุงแกมาแล้วไปขึ้นรถผมก็พามาที่ที่พักที่ผมพักอยู่ที่โรงแรม หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้กระทำถอดเสื้อผ้าเขา ก็คือถอดเสื้อผ้าเขา แล้วก็ถอดเสื้อผ้าของเราเพื่อที่จะ อยากจะมีเซ็กกับเขาพูดตรงๆว่าอยากจะมีเซ็กกับเขานี่แหละ แล้วไปเอาโทรศัพท์มายกหูที่ว่าจะคุย เรื่องงานเรื่องอะไรเพราะว่าเสียงโทรศัพท์มันดัง หลังจากนั้นพอเขามาในห้องอีกทีอ้าวเธอหายไปไหนเขาอยู่ในห้องน้ำ จนผมดันประตูเข้าไป และเห็นในสภาพเขาที่ว่าเขานั่งอยู่คุยโทรศัพท์อยู่ ผมก็บอก ลุกขึ้นเอากางเกงใส่ผมก็จับกางเกงใส่ให้เขาใส่ผิดเขาก็ถอดใส่ใหม่โอเคดึงแขนเขาขึ้นมาปาเธอขึ้นรถเพื่อที่จะกลับบ้าน
ขณะที่ผู้เสียหายหนีผู้ต้องหามาที่ห้องน้ำก็ได้พยายามติดต่อตำรวจเพื่อแจ้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อผู้ต้องหานำผู้เสียหายกลับมาที่รถเห็นผู้เสียหายคุยโทรศัพท์จึงกระชากมือถือพบว่าเป็นเสียงผู้ชายจึงคืนให้กับผู้เสียหายแต่ผู้ต้องหาก็ไม่ทราบว่าสายที่ผู้เสียหายคุยอยู่ตลอดเวลานั้นคือตำรวจ
ก็ พอ รู้ตัวก็นอนก็อยู่บนเตียงเหมือนกับเขา